สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Leatherman รุ่น Micra นะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักกำลังพอดีนะครับ ไม่มากไปไม่น้อยไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดตอนพับเก็บกันนะครับ ตอนพับเก็บนะครับ ความยาวของเขานะครับ อยู่ประมาณ หกจุดสี่ ถึง หกจุดห้า เซนนะครับ ความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ถึงประมาณ สอง เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด กรัมนะครับ กระทัดรัดนะครับ ผมเหมาะสำหรับคล้องพวงกุญแจนะครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจมาเทียบให้ดูนะครับ ว่าขนาดประมาณไหนครับ ตัวนี้นะครับก็นิยมเอาไว้คล้องพวงกุญแจกันนะครับ เล็กแต่จิ๋วนะครับผมเล็กแต่จิ๋วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับผมเมื่อกางอุปกรณ์แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาวัดขนาดกันก่อนนะครับ ขนาดของเขานะครับ โดยเปิดออกมาเรียบร้อยเนี่ยประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ ความยาวเมื่อตอนจะใช้อุปกรณ์นะครับ ขนาดนะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ขนาดไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับ ขนาดกำลังพอดีนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็นตัวกรรไกรมานะครับ จะไม่ใช่เป็นตัวครีมนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกรรไกรนะครับ สามารถตัดซองขนมหรือว่ากระดาษได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ กรรไกรค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่เป็นกรรไกรสปริงนะครับ เป็นกรรไกรสปริงนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันนะครับ ผมขออนุญาตไปทีละด้านหนึ่งนะครับ ผมด้านนี้นะครับก็จะมีเป็น ตะไบนะครับ จะเป็นตะไบหยาบนะครับ กับตัวกรีดกล่องนะครับ ตะไบหยาบกับตัวกรีดกล่อง ตัวอุปกรณ์ถัดมานะครับ ตัวอุปกรณ์ถัดมาก็จะเป็นไขควงแบนนะครับ แบนใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบนใหญ่นะครับ ตัวอุปกรณ์ถัดมานะครับ ก็จะเป็นมีด เดี๋ยวเรามาวัดขนาดใบมีดกันขออนุญาตนะครับ พับเก็บก่อนนะครับ เรามาวัดขนาดใบมีดกัน ตัวนี้จะเป็นใบมีดสแตนเลสนะครับ ใบมีดสแตนเลสนะครับ ความยาวของใบมีดตัวนี้นะครับ อยู่ราวๆประมาณสี่เซนติเมตรนะครับ อยู่ราวๆประมาณสี่เซนนะครับผม มีตราสัญลักษณ์ของ Leatherman ติดมาเรียบร้อยนะครับ พับเก็บได้นะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะมีเป็นแหนบนะครับผม มีแหนบมาให้นะครับ มีเป็นไขควงแบนเล็กนะครับ แบนเล็กนะครับ ไซส์เล็กนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขามาให้ก็จะเป็นตัวที่เปิดขวดนะครับ แล้วก็เป็นแบนเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นอีกไซส์หนึ่งนะครับ เป็นไขควงแบนเล็กนะครับ เป็นที่เปิดขวดได้นะครับผม แล้วก็สามารถทำเป็นนะครับ สังเกตนะครับ บางคนจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับจะเป็นไม้บรรทัดนะครับ วิธีใช้ไม้บรรทัดนะครับ ถ้าเราต้องการวัดขนาดความยาวเราต้องตั้งฉากก่อนนะครับ ก็จะมีหน่วยเป็นเซนกับเป็นนิ้วนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการใช้ไม้บรรทัดนะครับ ขออนุญาตทำให้ดูนะครับผมนะครับ จะต้องตั้งฉากแบบนี้นะครับ จะต้องตั้งฉากแบบนี้นะครับ หน่วยเป็นเส้นนะครับ มันก็จะมันจะเว้าหายตรงนี้ไปนะครับ มันก็จะเป็นความยาวรวมโดยประมาณนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นด้านบนก็จะเป็นนิ้วนะครับ มันจะเว้าตรงไซส์ตรงกลางนี้หายไปนะครับ นะครับ นะครับลองดูนะครับ Leatherman รุ่น Micra นะครับเหมาะสำหรับใครที่พกพวงกุญแจและต้องการเครื่องมือพกติดพวงกุญแจไว้นะครับหรือว่าเป็นของขวัญของชำร่วยชิ้นเล็กๆนะครับเหมาะสำหรับ คนที่ มีค่านะครับผมผู้ใหญ่ที่เคารพอย่างนี้ก็ ให้เป็นของขวัญได้เช่นเดียวกันนะครับขนาดกำลังพอดีนะครับไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับผมสวยหรูนะครับแถมใช้งานได้จริงนะครับหากใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับอย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยครับผมขอบคุณครับ